แต่อย่างนี้ก็มีคนไปดูเหรอ
มีดิครับ
ฉันนึกว่าแกไปเล่นตลกคาเฟ่ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย้
โอ ส่วนมากก็มีแต่คนแบบนี้เดี๋ยวไปเป็นไปยืนเต้นนะ
เป็นคนอย่างนี้
<laughs> ใช่ครับ
เอ้า สายขนาดนี้แล้วอัครเดชทำไมยังไม่มาทำงานอีก เขาไปไหนของเขานะ โอ้ยเดี๋ยวโทรตามก่อน เอ้า ฉันกำลังจะโทรตามเลยเนี่ยแล้วแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
ผมไปทำงานกลางคืนมาครับไปรับจ็อบมา
งานอะไร
โอ้กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้คุณผู้หญิง
อะไร กระแสอะไร
ทำงาน โอ้ไปยืนโยกโยกเขาก็ให้ตังค์อะ
แล้วเขา ต้องแต่งตัวอย่างนี้ด้วยเหรอ
แต่งตัวอย่างนี้ครับแต่งตัวอย่างนี้ทุกคนครับ
ทำงานอะไร
ไอเขาเรียกอะไรนะไอโต๊ดโต๊ดไอ อะไรนะสตาร์โต๊ดไอบาร์โฮสนะครับ
บาร์โฮส
ใช่ครับ
บาร์โฮสคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้กันเขาให้ผมไปยืนบนเวทีแล้วก็โยกไปโยกมาเขาก็เอาเงินมาให้มาเสียบข้างๆเนี่ย
อืม ไหนทำให้ฉันดูหน่อยได้ไหม
ผมก็ไปยืนครับไปยืนแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับเนี่ย
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแล้วไอ้พวกคนมาดูเขาก็เอาเงินมาเสียบเสียบข้างๆเอวผม
แต่งตัวตลกตลกแบบนี้น่ะเหรอ
ก็แต่งตัวอย่างนี้ทุกคนนะครับ
อย่างนี้ทุกคน
ใช่ครับ
แต่อย่างนี้ก็มีคนไปดูเหรอ
มีดิครับ
ฉันนึกว่าแกไปเล่นตลกคาเฟ่ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย้
โอ ส่วนมากก็มีแต่คนแบบนี้เดี๋ยวไปเป็นไปยืนเต้นนะ
เป็นคนอย่างนี้
<laughs> ใช่ครับ
แกก็หางานเนาะ
เอาไม่ได้ช่วงนี้ช่วงกอบโกยครับเศรษฐกิจไม่ดี
เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อยครับไม่ได้นอนก็โอ้ยังงานคุณผู้หญิงก็5 โมงเย็นแล้วไปถึงบาร์โฮสก็ทุ่ม2 ทุ่มก็ทำงานต่อเพิ่งออกมาตี 3ตี 4ครับเนี่ย
นี่แกจะทำงานพ่วงกันแบบนี้ไม่ได้นะถ้าแกคิดว่าทำอะไรดีกว่าแกก็ลาออกจากของฉันไปเลย
พูดเองนะครับ
เออ
โอ้พูดเล่นครับไม่ไปหรอกครับ
ถ้าจะไปเนี่ยเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของแล้วก็ลากกระเป๋าแกกลับคืนไปเลย
เก็บมาแล้วครับในกระเป๋าเนี่ย
เอองั้นก็ไปเลย
ไม่ไปครับบ้านผมอยู่นี่เลย
ใครบ้านแก บ้านฉัน
ก็สวนหลังบ้านนะผมจองแล้วกระท่อมนะ
อัครเดชเอ้ย ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะมีลูกน้องอย่างแก
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมี
อะไร
คุณผู้หญิงแบบสวยๆแบบนี้นะ
ใครควรที่จะรับได้ถามหน่อยแต่งตัวอะไรไหนบาร์โฮสใหม่ให้ดูหน่อยสิ
ผมก็รับไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน
บาร์โฮสให้ดูหน่อย
ยังไงครับ
ที่แกไปทำแบบบาร์โฮสยังไง แบบนี้เหรอ
อย่างนี้ครับ
เอาทำไป ทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ เอ้า